<laughs> คืออะไร ดอกไม้
เอาเก่งว่ามันสิถามแม่เนาะแม่ก็งงเนาะ จะเป็นหยังจะไปสิถามไผ
แม่ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้ว ก็เลยว่าติดดอกไม้อันเนี้ย
ดดอกมา
ขอเป็นเพลงหวานๆซึ้งๆ
น้ำตาลไหม
ได้ครับ
อ่าดีน้ำตาลนะ อันแต่ว่ามันก็บ่เกี่ยวกับดอกชบาดอก อันนี้ดอกชบา แต่ว่า อันมันไม่ใช่ดาวเรืองแต่ว่าจะร้องเพลงเกี่ยวกับดอกไม้นะคะ
ครับได้ครับ
ดาวเรืองดาวโรยแต่ว่าคนทั่วไปก็สิมักหลายคนอยู่ คนวัยรุ่นก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ
อ่าดาวเรืองดาวโรยนะครับ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อชักเฟืองเรื่องลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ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 ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเลืองเลืองลอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพลวพลาวคำเยินยอ เอออกันเกลียวกล้าว เออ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 ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจาง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออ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 เรียกอีมาดาวโรย
เออ
จำเนื้อเพลงไม่ได้นะคะ
ดาวเรืองอันนี้ดาวอะไร
อันนี้ดางชบา
<laughs>